กุ้งก็ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วยังไม่ใช่ กุ้งอะปอกเปลือกออกหมดเลยแล้วก็เอาเปลือกตรงหางออกด้วยส่วนเส้นดำเนี่ยใช้ดึงออกนะครับใช้ดึงออกแบบนี้ก็คือไม่ได้ผ่าหลังนี่นะครับนี่คือกุ้งต่อไปก็เป็นผงกะหรี่นะครับ2 ซองครับซองละ5 บาทนะครับนี่ครับผงกะหรี่ ก็เทคนิคการทำจะคล้ายๆกับปูผัดผงกะหรี่ที่ทุกคนชอบกินกันนะครับแต่มันแพงก็เลยใช้กุ้งดีกว่ากุ้งถูก มาต่อไข่ วันนี้ก็ใช้ไข่3 ฟองนะครับ3 ฟอง จุ๊บ โอเค เสร็จแล้วตี จะใช้ไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็จะใช้ น้ำพริกเผานะครับ ใส่ไป1 ช้อน แบบนี้ โอเค แล้วก็ปรุงรสกันในไข่เลยนะครับก็จะมีน้ำตาล ก็ใส่ไปนิดหน่อย มีอะไรอีก ซอสปรุงรสปื๊ดนิดเดียวอย่าเยอะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค รูเขาเล็กนิดเดียวนะครับก็เลย ต้องตีเยอะหน่อยตีต่อ ตีครับพอตีเข้ากันแล้วก็จะตรงนี้ นมข้นรสจืดนี่อันนี้
นมข้นจืด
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 นี่นะครับ แล้วก็ตี นมข้นรสจืดแม่มาไงวะ เอ๊ะเหมือนขาดอะไรไป อ๋อ ผงปรุงรสปะโถ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบ ใส่เยอะอร่อยเยอะนั่นแหละ แม่ว่าขาดอะไรไป ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็คลึงกระทะ ให้น้ำมันกระจายทั่ว จะใส่กระเทียมสับ จะผัดกระเทียมให้หอมนะครับ ผัดพร้อมกับ หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่ หอมใหญ่ผัดให้สุกนี่เขาจะมีความหวาน พูดทุกครั้งทุกรอบ ตรงนี้เราจะใส่ผงกะหรี่เลยนะครับ ผงกะหรี่ครับใส่ไป ซองละ5 บาทนะครับซื้อมา2 ซอง ก็ทำเยอะนะครับทำเยอะเพราะว่า ก็กุ้งเยอะ เลยใส่หมดเลยครับ2 ซอง ก็หอมมากนะครับเป็นเครื่องเทศ เสร็จแล้วก็จะผัด ผงกะหรี่นี่จะผัดมันก็จะมีความหอมนะครับ บางสูตรก็จะเอาไปผสมอยู่ในน้ำซอสได้เลย แต่ผมว่าผมผัดดีกว่าผมชอบ มันหอมอ่ะ อันนี้น้ำมันก็ หายไปเลยเดี๋ยวผัดให้หอมก่อนอีกนิดหน่อย อ่ะโอเคนะ ก็จะเติม นมข้นจืดอีกทีนะครับที่เราเหลือไว้ นี่ กลิ่นผงกะหรี่นี่ก็ เตะจมูกดี เดือดแล้วนะครับก็จะใส่กุ้ง เอาไปเลย จะผัดกุ้งให้เขาเกือบสุก ดูยังไงไม่รู้เพราะว่าสีไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นสีกุ้งแล้ว เห็นดูดินี่นะครับเขาก็เริ่มจะเหลืองแล้วเริ่มจะแดงเริ่มจะส้ม ยังไงเนี่ยเริ่มอะไรไม่รู้ นี่ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะครับก็จะใส่น้ำซอสเลย นี่ ใส่น้ำซอสแล้วก็ คนที่ครับปะโท น้ำซอสลงไปนี่เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับ ต้องการให้เขาเป็นแบบเป็นครีมครีม เพราะถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ย ไข่เขาก็จะสุกแล้วเขาก็จะเซ็ตตัว เราใช้ไฟ ไม่แรง เดี๋ยวก่อน นี่นะครับเป็นครีมแบบนี้เลย ก็จะใส่ต้นหอมขึ้นช่าย แล้วก็พริกแดง ผัดต่ออีกนิดหน่อย ผัดต่อให้ผักเขาสลดนะครับ นี่นะครับอย่าให้สุกเกินไปนะครับสุกเกินไปเดี๋ยวไข่เขาก็จะ สุกกันแหละ แล้วก็จะ แยกชิ้นส่วนกัน น้ำเนื้ออะไรก็จะแยกออกไปหมดเลยนมเนยมันแยกออกไปหมดเลยครับนี่นะครับเราต้องแบบต้องการแบบนี้นี่นี่ นี่ โอเคเลยโอเคพอ ก็ใส่จาน โอ้โหแบบนี้เลยครับแบบนี้ กุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ เมนูไม่แพงไม่ใช่ปูแต่ปูน่ะแพงแน่นอน กุ้งผัดผงกะหรี่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กับเจนนี่นะครับ นี่นะครับขนาดผัดเร็วๆแล้วนะครับ ก็ยังพอเป็นก้อนๆนะครับ ยังไม่ได้เป็นครีมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผัดในกระทะนานเกินไป นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับ โอ้โห คำแรกนะครับ ผ่านไปไวเหมือนโกหก กุ้งหนึ่งตัว ต้องผัดให้เร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างไม่ดีเลยนะครับมาดูในชามนะครับ ก็เหมือนกับไข่กับน้ำซอสเขายังแย่งชิ้นส่วนกันอยู่นะครับ เมื่อกี้แซวไปนะครับ ว่าหนึ่งคำหนึ่งตัว ตอนนี้ก็คือตัวใหญ่มาก ทีนี้ก็เลยแบ่งครึ่ง ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นพริกเผาแล้วไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ ไปครับไปครับครับ